ย บรรยากาศ บรรยากาศสามทุ่ม สามทุ่ม สามทุ่มครึ่ง หมอก หมอกเต็มไปหมดเลย ท้องฟ้ามืดมิด อึมครึม แบบนี้หมดมื้อเลยอะ ทั้งวันเลยอะ ฝนตก แดดออก ตกตกหยุดหยุด ตกบ่แรง ตกเรื่อยๆ ปรอยๆ แล้วก็แรง แล้วก็หาย แล้วก็แดด โอ๊ย สุดยอด บรรยากาศซัมเมอร์ปีนี้ เกิดอาเพศอิหยังหนอ ถ้าตกธรรมดาบ่เป็นหยังนะ ตกแล้วมันหนาวพร้อมอะ ตกแล้วหนาว มาเด้อผู้ใดร้อน มาเอาความหนาว มาเอาความหนาวไปด้วย ตกแบบชุ่มฉ่ำ ชุ่มชื่น พอมีแรงโอเคนะ อันตกแบบนี้คือตกแล้วตกหนาวอะ บรรยากาศเหมือนฤดูหนาวเลยอะ ท้องฟ้ามืดครึ้ม อึมครึม บรรยากาศสามทุ่ม สามทุ่มจะครึ่งแล้วอะ